สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่ก็ จะมาพูดเรื่องราคารถเกี่ยวนะครับ ปีนี้ก็ไร่ละ600นะครับ จะขึ้น700ก็ไม่ได้นะครับ ดูครับ ก็700ก็ไม่รู้จะเอา ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ดูข้าวสิครับ ดูครับ ข้าวไม่มีนะครับ บางที่ก็ท่วมนะครับ แต่จังหวัดผมแล้งนะครับ นครพนมนะครับแล้งครับ ปีนี้นะครับ นี่ครับ ที่ว่าน้ำท่วมตอนนี้นะครับ ก็ดูสิครับ นี่ครับ มีแค่นี้นะครับ น้ำนะครับ นี่ครับ ไม่มีครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ เป็น กำลังใจนะครับสำหรับที่ หลายคนที่น้ำท่วมนะครับ ดูสิครับ ข้าวก็ นี่ครับ น้ำไม่มีนะครับ มีก็ ท่วมหลังตีนเนี่ยนะครับ ดูครับแรงไม่แรงนะครับ ดูสิครับ แรงนะครับ พื้นที่นครพนมนะครับ โอ้ อ๋อนั่นรถใครนะครับ รถเกี่ยวใครก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเสี่ยเอ็มนะครับ นะครับ มาเกี่ยวข้าวใครนะครับ เสี่ยเอ็มนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเสี่ยเอ็มนะครับ ออกปีนี้นะครับ ใช้6 ล้อนะครับ6 ล้อก็ซื้อ130,000นะครับ รถเกี่ยวไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่นะครับรถเกี่ยวนะครับ นั่นครับ นี่ก็ขนาดนาโจกนะครับ นาโจกครับตรงนี้ครับ ตั้งแต่หว่านข้าวก็เพิ่งจะมีน้ำ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะ เพิ่งน้ำจะค้างเมื่อคืนนะครับ ว่าฝนตกแรงก็เมื่อคืนครับ วันนี้ก็ได้ลุยน้ำเกี่ยวนะครับ เนี่ยครับ น้ำครับ นาจกถึงมีนะครับ ดูครับนี่ก็นาจกเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ จะไปเอาไร่ละ700เหมือนเขาก็ไม่ได้นะครับ นี่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ดูสิครับ ไม่มีข้าวนะครับ อันนี้ก็นาจกเหมือนกันนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ดูสิครับ มีแต่หญ้าครับ นี่น้ำมันก็ลิตรละ35 บาทนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ นี่ดูสิครับนาจกนะครับ ลึกเม็ดหนึ่งนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ปกติ เจ้านี้ข้าวจะสวยนะครับ น้ำก็เยอะนะครับ แต่ไม่มีครับ เพราะว่า เพิ่งจะมีน้ำ ฝนเพิ่งตกนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ พายุ อะไรนะโนรูหรือเปล่าครับ นี่ครับ เหลืองแล้วครับ ดอกบานเที่ยงนะครับ นี่ครับ ไม่มีครับแล้งครับปีนี้ครับ นี่ครับ เสร็จกลับบ้านครับ วันนี้ก็ได้6 ไร่ 11 นาฬิกานะครับ เพื่อดู อากาศฟ้าฝนฟ้าอากาศนะครับ ก็เกือบไม่เสร็จนะครับฝนตกครับ นี่ครับ นี่ ขนาดฝนตกเมื่อคืนนะครับ ยังไม่มีน้ำค้างเลยนะครับ ดูสิครับ ตั้งแต่โอ้ นกครับนกเห็นไหมครับ บินแล้วครับ บินแล้วครับ โอ้โหบินแล้วครับ โอ้โห นกพิราบครับ เมื่อก่อนไม่มีครับ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยนะครับ นี่ครับ ดูสิครับ เขาตัดหญ้าให้วัวเลยนะครับ ดูครับ ใครที่ว่าน้ำท่วมนะครับ แต่พื้นที่ผมแล้งนะครับ ดูครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่หญ้านะครับ ภาพไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับก็ใครแต่เจ้านี้นะครับนาดำครับ ก็ ไม่รู้ภาพอะไรนะครับ ภาพไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ โอ้โห ครับ ตอนนี้ก็3 โมงครับ นี่ครับ นี่ก็มีแต่หญ้านะครับ ดูสิครับ อะไรเนี่ย700 800ก็ไม่ได้ครับ แค่600นี่ก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับ ก็เกรงใจเจ้าของนานะครับ ดูสิครับ นี่ก็มีแต่หญ้านะครับแดงๆนะครับ นี่ก็ ดูดีบ้างนะครับ แต่หญ้านี้เยอะนะครับ ดูสิครับ ทำแต่นาปีนะครับ แถวนี้นะครับ แถวบ้านผมครับ ไม่มีคลองน้ำนะครับ ไม่มีแหล่งน้ำครับ ดูนะครับมีแต่หญ้านะครับ แล้วก็ดูแปลงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวก็สุกแล้วก็ไม่รู้จะพอค่าเกี่ยวหรือไม่พอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ นี่ แล้วก็ข้าวก็สุกแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เกี่ยวครับ โอ้ยครับ ปกติข้าวแถวนี้จะสวยงามนะครับ ไม่มีหญ้านะครับ ปกตินะครับ แต่มาปีนี้นะครับ เบาๆเบาๆ ดูนะครับ ไปไป โอ้โอ้โอ้ แล้วก็เพิ่งจะมีน้ำครับแถวนี้นะครับฝนเพิ่งตกนะครับ ดูบรรยากาศ นี่ครับ ถนนนะครับ ถนนบ้านผมนะครับเนี่ยครับ ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะครับ ก็ใกล้จะ เข้าถึงบ้านแล้วนะครับ กรีดแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ปกตินะครับ เจ้านี่ก็ ข้าวนี่ก็สวยครับ แต่มาปีนี้นะครับ เป็นหมดนะครับ เป็นหมดนะครับ นครพนมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ บางที่ก็น้ำท่วมครับ แนวโน้มข้าวจะเป็นราคานะครับ ปีนี้ครับ ข้าว บ้านผมก็ ข้าวตอนนี้ก็ข้าวเจ้านะครับ ก็บ้านผม ภาษาบ้านผมเรียกก็ข้าวลีโอ ข้าวเบียร์ลีโอนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ อายุก็ประมาณ 110 วันถึง 120 วันอย่างนี้นะครับ ตันละนะครับ ตันละ 15,000 นะครับ ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ เพิ่งจะได้ราคานี้นะครับ เพราะว่าไม่มีข้าวนะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับ ตันละ 15,000 นะครับ ข้าวนาปีนะครับ เป็นข้าวนาปีครับ นี่ก็ใครที่ปลูกยูคาก็ดูบ้างนะครับ ว่ามีสายไฟไหมนะครับ นี่ครับ นี่ ยังไม่ได้โตเขาก็ฟันทิ้งนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูว่าพื้นที่ผมน้ำไม่ได้ท่วมนะครับ แต่แล้งนะครับ ดูครับ มีแต่หญ้านะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ